สวัสดีครับอากาเซ่ วันนี้เราเอาบทสัมภาษณ์ของยองแจ GOT7 ที่ให้สัมภาษณ์กับทาง MTV News ในหัวข้อ So Not Worth It ตามชื่อซีรีส์ที่เล่นที่แปลว่ามันไม่คุ้ม มาเล่าให้ฟังกันนะครับ มาดูซิว่า 5 สิ่งในชีวิตที่ยองแจ GOT7 คิดว่าไม่คุ้มค่าที่จะทำหรือจมอยู่กับมันเลย มีอะไรบ้าง 1 คือ ความวิตกกังวล เวลาที่คิดมากเกินไปมันจะทำอะไรไม่ได้เลย ชีวิตคงจะง่ายกว่านี้มาก ถ้ากังวลให้น้อยลง 2. ชีวิตที่ไม่ได้ดู So Not Worth It นั้นมันจะไม่คุ้มค่าเลยจริงๆ เพราะว่านั่นแปลว่าคุณยังไม่ได้ดูซีรีส์ที่ยองแจเล่น มันเป็นสิ่งที่ยองแจรับไม่ได้เลย 3. การโกหก ชีวิตนี้ทุกคนไม่ควรจะโกหก ควรจะพูดแต่เรื่องจริง แต่ถึงอย่างนั้น ถ้าโกหกแล้วมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อน หรือโกหกแล้วทำให้คนอื่นสบายใจก็สามารถทำได้ 4. การไดเอทควรจะทำเท่าที่ตัวเองมีความสุขก็พอแล้ว ถ้าไดเอทมากเกินไปแล้วไม่มีความสุขก็อย่าทำมันเลย 5. การเก็บความรู้สึกของตัวเอง เราไม่ควรจะเก็บกดอารมณ์เอาไว้ รู้สึกยังไงก็แสดงออกไป เมื่อโกรธก็ควรแสดงออกไปว่าโกรธเลยยองแจหมายถึง อย่างเช่นว่า เมื่อมีใครคนหนึ่งทำให้เรารู้สึกโกรธ และทำไมเราจะต้องอดทนเก็บความโกรธนั้นเอาไว้ด้วย เราก็แค่แสดงออกไปตามความรู้สึกและตัวตนของเรา ที่ยองแจจะสื่อก็คือต้องการให้เราซื่อตรงกับความรู้สึกของตนเอง ยองแจเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา แต่ไม่เคยทำร้ายจิตใจใคร มีแต่ให้เกียรติและถนอมน้ำใจคนอื่น ช่างเป็นคนที่จิตใจดีและน่ารักมากจริงๆ ยองแจGOT7ของเราสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ